สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อมบอร์ดจีนนะครับมาหลายตัวเลยนะครับพักจากงานซ่อมไฮบริดนะครับวันนี้ขอเป็นบอร์ดจีนทั้งวันเลยนะครับหลายตัวมากนะครับ นี่ลูกน้องก็กำลังทำอยู่ 2-3 ตัวนะ ก็ตอนนี้ตัวนี้ทำเสร็จนะครับอาการที่เสียของเจ้าตัวนี้ก็คือนะครับ ภาคจ่ายไฟมีปัญหานะลูกค้าแจ้งว่าใช้งานอยู่ดีๆดับนะครับเงียบหายเปิดไม่ติดอีกเลยนะครับไฟแดงมีกระพริบกระพริบมานิดเดียวนะครับอ่อนๆนะครับแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ MOSFET ชุดไดบอร์ดไดไม่เสียนะครับเช็คแล้ว IGBT ไม่เสีย MOSFET ภาคจ่ายไฟไม่มีจุดเสียนะมันไม่เสียแต่มันทำงานไม่ได้นะครับนะภาคจ่ายไฟมีปัญหาอยู่นะครับก็แก้ไขชุดไดนะครับชุดไดภาคจ่ายไฟชุดจ่ายไฟนะครับก็ทำไปหลายจุดอยู่ชุดจ่ายไฟไม่รู้ว่า ใช้งานอยู่ดีๆแล้วมันเสียได้ยังไงนะครับก็น่าจะเป็น ค่าอุปกรณ์มันยืดค่าแล้วว่าแล้วก็มันเสื่อมนะครับก็เปลี่ยนIC PWM เปลี่ยนไปนะครับ R นะครับ Zener ใส่นะครับวงจรที่ทำมามันไม่มี Zener คุมไฟที่ป้อนเข้า IC PWM มันทำให้ไฟมันไม่เสถียรนะครับตอนนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานปกตินะครับนี่ test load อยู่นะ ไฟ EGS ติดปกตินะครับมาดู sine wave กัน นี่เหมือนเดิมเครื่องหม้อแปลงนะครับ sine wave ก็สวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะกินกระแส 8 แอมป์นะครับที่โหลดราวๆแค่ 200 วัตต์นะครับเดี๋ยวเพิ่มโหลดไปอีกก็ ไม่ใช่ปัญหานะอันนี้ที่ 600 วัตต์แล้วกันนะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันถ้าต่อระบบ 24 เนี่ยมัน ถือว่าลูกเล็กนะครับหม้อแปลงลูกนี้ต่อได้ทั้ง 24 และ 48 นะตอนนี้ต่อขด 24 โวลต์อยู่นะครับก็ test load ได้แค่ 500-600 วัตต์นะครับแต่ถ้าต่อ 48 ตัวนี้จะ test load ได้เป็น 1,000 วัตต์เลยนะครับ นี่นะครับ กินกระแส 25 แอมป์นะครับนี่ sine wave นะครับนี่ sine wave ก็ปกติดีแต่จะเห็นแรงดันนี่ จากเดิมแรงดัน 220 กว่าๆตอนนี้เหลือ 218 นะครับเนื่องจากว่าหม้อแปลง มันผลิตขึ้นไม่ไหวแล้วหม้อแปลงมัน ถึงขีดจำกัดของหม้อแปลงนะครับเดี๋ยวผม จะลองลด โหลดที่ใช้งานนะครับ เห็นไหม แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับถ้าใครกำลังประกอบ Inverter หม้อแปลงอยู่นะครับนะถ้าใครกำลังประกอบ Inverter หม้อแปลงสังเกตว่าถ้าเราดันโหลดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแรงดันไฟ AC output เราตกนั่นหมายความว่ามันเริ่มจะใกล้ขีดจำกัดของหม้อแปลงเราแล้วหรือของบอร์ดเราแล้วนะครับ ถ้าแรงดัน AC เริ่มตกแล้วตกเยอะๆนะครับนะให้ปรับ volume นะครับ limit กำลังวัตต์ไว้ณตรงนั้นได้เลยนะครับนั่นหมายความว่า มาถ้าหม้อแปลงนะครับไม่เป็นที่หม้อแปลงก็เป็นที่บอร์ดถึงมันจะถึงขีดจำกัดของมันแล้วนะครับดันไปเรื่อยๆ นะครับ มีพังแน่นอนนะครับถ้าดันโหลดไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นนะครับให้สังเกตเอานะครับแรงดัน output เริ่มตกนั่นหมายความว่ามันจะถึงขีดจำกัดของมันแล้วโดยส่วนมากจะมาจากหม้อแปลงนะครับนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่แค่ไหนมันก็มีขีดจำกัดนะครับนะถ้าดันขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตโวลต์ AC เริ่มตกยิ่งตกเยอะนั่นก็หมายความว่ามันถึงจุด limit ของมันแล้วนะครับอาจจะอย่างยกตัวอย่างเราปรับแรงดันไว้ที่230 โวลต์ จ่ายโหลดขึ้นไป 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์อาจจะตกลงมานิดเดียวนะครับจาก230อาจจะตกเหลือ225นะครับ227 228อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกณฑ์ปกติแต่ถ้าดันขึ้นไปเรื่อยๆจาก230ตกมาเหลือไม่ถึง200โวลต์อย่างนี้เริ่มผิดปกติแล้วเพราะฉะนั้นนั่นคือ limit ของมันแล้วนะครับให้เราตั้งจำกัดโหลดไว้ที่ตรงนั้นได้เลยนะครับถ้าตั้งไว้230ไม่ควรตกเกินนะครับ215 โวลต์แล้วกันนะครับนะให้215 โวลต์ถ้าต่ำกว่านี้เริ่มเสี่ยงที่จะพังนะครับหม้อแปลงอาจจะไหม้หรือบอร์ดอาจจะพังได้นะครับนะใครที่ประกอบหม้อแปลงอยู่ก็ดูจุดนี้ดีๆนะครับบางคนไปเอาหม้อแปลง UPS เก่าหรือหม้อแปลงเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่เอามาดัดแปลงใส่กับบอร์ดจีนพวกนี้นะครับมันทำได้นะไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้ทำได้ใช้งานได้จริงด้วยใช้งานได้ดีด้วยแต่เราต้องรู้ limit ของมันนะครับเราต้องรู้ limit ของมันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โวลต์ output เราเริ่มตกนั่นหมายความว่ามันจะถึง limit ของหม้อแปลงแล้วนะครับก็ให้เราอย่าไปดันโหลดเพิ่มมากกว่านั้นนะครับโอเคนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อมูลหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ